วิธีเข้า TikTok ในโทรศัพท์เครื่องใหม่ข้อมูลอยู่ครบมาทำพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ ก็วิธีการนะครับจะมีอยู่ 2 ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนที่ 1 ให้เราหยิบมือถือเครื่องเก่าที่มีบัญชี TikTok ของเราขึ้นมา จากนั้นให้กดเข้า TikTok เข้ามาแล้วให้กดโปรไฟล์ตรงนี้ก่อน จากนั้นให้กดไปที่ขีด3ขีดตรงนี้ ต่อไปให้กดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ต่อไปให้กดบัญชี หน้าต่อไปให้กดข้อมูลบัญชี เมื่อเข้ามาที่หน้าข้อมูลบัญชีในมือถือเครื่องเก่าได้แล้ว ให้เราลองมาเช็คนะครับว่า ตอนนี้ TikTok ของเราได้ผูกกับเบอร์โทร หรือว่าผูกกับอีเมลไว้อยู่ ก็เราจะนำเบอร์โทรหรือว่าอีเมล ที่ผูกกับ TikTok มาเข้าใช้งาน TikTok ที่มือถือเครื่องใหม่นะครับอาจารย์ตัวอย่างนะครับ บัญชี TikTok ของผมได้ผูกกับอีเมลไว้อยู่ ถ้าเรารู้แล้ว เราก็เข้ามาที่ TikTok ในมือถือเครื่องใหม่ได้เลยครับถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ได้ดาวน์โหลด หรือว่าติดตั้ง TikTok ก็ทำการติดตั้งในเครื่องใหม่ให้เรียบร้อย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้า TikTok เข้ามาแล้วให้กดโปรไฟล์ตรงนี้ ต่อไปกดการเข้าสู่ระบบ ถ้าหน้านี้นะครับมันขึ้นว่าสมัครสมาชิก TikTok ให้เรามากดเข้าสู่ระบบตรงนี้ก่อน หามาขึ้นหน้าเข้าสู่ระบบ TikTok แล้ว ให้เรากดใช้โทรศัพท์อีเมล หัวข้อนี้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ถ้า TikTok ของเราผูกกับเบอร์โทรไว้ เราก็มาป้อนเบอร์โทรในมือถือเครื่องใหม่ช่องนี้ได้เลยครับ แต่ถ้า TikTok ของเราผูกกับอีเมลไว้ ให้เรามากดอีเมลตรงนี้ก่อน จากนั้นก็ป้อนอีเมลที่ผูกกับ TikTok ในช่องนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่รู้ว่าอีเมลที่ผูกกับ TikTok เป็นเมลไหน ให้เราลองกดเช็คดูตามนี้ได้นะครับก็ลองจำนะครับว่ามีตัวหนังสือตัวเลขอะไรบ้างในอีเมล จากนั้นนะครับก็กดออกจากหน้านี้ และเข้าไปที่อีเมลได้เลยครับ จากตัวอย่างนะครับของผมเป็น Gmail ก็กดเข้ามาที่แอป Gmail เข้ามาแล้วมากดโปรไฟล์ตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ลองมาเช็คดูนะครับว่าเป็นเมลไหนจากตัวอย่างนะครับ น่าจะเป็นเมลนี้เนาะเราก็นำเมลที่ข้อมูลตรงกันนะครับ มาป้อนในช่องนี้ได้เลยครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วให้กดดำเนินการต่อ หน้าต่อไปนะครับทาง TikTok จะส่งรหัสมาให้เราทาง Gmail ที่เราป้อนไป เราก็นำรหัสที่ได้รับมาป้อนในช่องนี้ให้ถูกต้องได้เลยครับจากตัวอย่างนะครับเป็นเมลนี้เนาะก็กดสลับเข้ามาที่เมลนี้ก่อน จากนั้นดูข้อความที่ TikTok ส่งมาล่าสุดนะครับจากตัวอย่างนะครับเป็นกล่องข้อความนี้เนาะเราก็มาเช็คดูนะครับว่าเราได้ตัวเลขเป็นอะไร ก็นำตัวเลขที่เราได้มาป้อนในช่องนี้ให้ถูกต้องได้เลยครับ จากตัวอย่างนะครับผมได้เป็น 719214 โอเคครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับ มันจะเข้ามาที่หน้าหลักของ TikTok แบบนี้ ให้เรากดมาที่โปรไฟล์ จากนั้นนะครับเราก็จะได้เข้า TikTok ในโทรศัพท์เครื่องใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ถ้า TikTok ของเราผูกกับข้อมูลส่วนไหนไว้ ก็นำข้อมูลนั้นมาเข้าสู่ระบบ TikTok ในมือถือเครื่องใหม่ได้เลยครับ ส่วน TikTok ในมือถือเครื่องเก่า ถ้าเราไม่ใช้เครื่องเก่าแล้ว เราก็สามารถเข้าไปลบ TikTok ในมือถือเครื่องเก่าได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าข้อมูลจะครบถ้วนนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง BenzTech สอนใช้ Android ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ